ກຳລັງໄປໄຮ່ໄປสวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้า
เงียบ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 
<laughs>
โอ้เสียงกินข้าวมาลาแล้วดังขนาดเลย อ่ะกอดไม่เท่ากอดไม่ย่าเลยอ่ะ เออ แล้วบ่ย่าจะมาเล่นน้ำเอก
ขณะนี้เราเดินทางมาที่ภูแลงพี่น้องเอ้ย มาภูแลง นี่เลยภูแลงเมืองหงสา ทางขึ้นก็ถึงพู้นเลย เป็นครั้งแรกพี่น้องเป็นครั้งแรกของเบาโตที่ได้มาฮอดจุดนี้ หมอกก็ถือว่าคักพี่น้องเอ้ยให้ส่วนก็ถือว่าดีกันเลย โอ้โห ภูแลงเด้อพี่น้องภูแลงเมืองหงสา ภูแลงเมืองหงสา คักแฮง บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยใจกลางร่มมาจั่งซี้ ฝนตกแฮง เอามาเป็นหน้าฝนก็ประมาณนี้เลย จะเป็นบ้านตั้งอยู่ตามกลางดอยจั่งซี้เป็นบรรยากาศในสวนหลายพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นชนเผ่า ลาวเทิง มาเฮ็ดสวนอยู่ทางนี้ อือหือ หมอกก็อยู่เทิงพู้นเลย สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเลยที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ ในวันนี้นะเราก็มาพบกันเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านปากเพียวเป็นยังไงเมื่อคืนนั้นเราก็ นอนอยู่พี่ ก็เลยบรรยากาศก็ดีแฮงหมอกก็กำลังไล่มาบ้านนี้ติดกับธรรมชาติแล้วก็ให้สวนเป็นยังไงว่าคักแฮงวิวธรรมชาติ มีนาพร้อมพี่น้องนาก็อยู่พุ่นเลย เดี๋ยวเบิ่งว่ามื้อนี้สิไปทางใดต่อนั้นก็เราถ้าติดตามไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสิไปทางใดต่อ บางทีก็สิไปไปเก็บ อ่าหมากแตงนำสาวชนเผ่าม้งเป็นจั่งใด รถพ่วงก็มี ทางนี้ก็แคบแฮงเด้อเป็นจั่งใด ติดกับจังหวัดน่านเลยเมืองหงสานี่ ผู้สาวมาขายหมากแตงแต่เช้าๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่โตบ่กล้าเข้าไปทักเทื่อเดียวเราท้าให้เพิ่นเป็นเข้าไปนำกันเนาะ ผู้สาวชนเผ่าม้งที่เรา อ่า แวะ ลิ้นนำมื้อ วานนั่นเองมื้อวานที่เรามาซื้ออ่าหมากไฟนำนั่นเอง ผู้สาวเพิ่นก็ตื่นมาแต่เช้าๆมาขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ยเป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของชนเผ่าม้ง ขายเครื่องขายของแล้วก็ เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวอิ่มแล้วก็จะได้ไปไร่ไปสวนพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็น่าจะประมาณนั้น บรรยากาศดีแรงบรรยากาศตอนเช้านี้ บรรยากาศตอนเช้าอยู่พีถือว่าหนาวกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนอนก็ยังหนาวแรง ฝนตกฝนรินพี่น้องเอ้ย น้ำขาดก็แม่นน้ำตัวนี้นี่เลย น้ำเที่ยวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้ำขาดน้ำเที่ยว บาดปักเที่ยว น้ำเที่ยวก็แม่นตัวนี้นี่เลย ทางนั้นเขาเจ้าก็จะเลี้ยงงัว ส่วนงัวพี่น้องเอ้ย ทางนั้นมองหน้ากันเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหมอกธรรมชาติทางนั้นอยากไปแฮงพี่น้องเอ้ยอยากไปสัมผัสธรรมชาติแถวนี้ เข้าไปสัมผัสธรรมชาติแถวนี้แฮง กำลังเริ่มเปิดตลาดแต่เช้าๆพุ่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดตลาด เมืองไชยบุรี ตลาดบ้านปากเที่ยว เมืองไชยบุรีตลาดบ้านปากเที่ยว บรรยากาศเช้าๆอยู่ที่บ้าน ปากเที่ยว ถ้าว่าเราจะไปต่อนี่ก็จะเป็นบ้านจะเป็นเมืองหงสา อยู่ทางนั้นก็จะหมอกถือว่าสุดยอดไปเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่งว่าจะได้ไปหรือบ่ ทีนี้ไปก็น่าจะประมาณ เท่าๆกันกับ เรากับไชยะก็ถือว่าไกลพอสมควร บรรยากาศดีแฮงบรรยากาศตอนเช้าเย็นเลย แต่ก่อนวันนี้น่าจะ เอ่อวางค่าสัตว์ป่าหลายเป็นยังไงก็เลย เดี๋ยวนี้ก็เลยมีป้าย ห้ามบ่ให้ขาย เดี๋ยวนี้เห็นขายแต่หมากแตงพี่น้องขายหมากแตงหมากไม้ซื่อๆ สัตว์ป่านี่บ่เห็นแล้ว มีตัวหมูตัวเหยี่ยนตัวฮ้อนตัวเต่า แล้วก็ ตัว ตัวนี้บ่โตก็บ่รู้ชื่อคือกัน แล้วก็นกเขาเขียวหั้นแล้วก็ คานี ไก่ฟ้าแล้วก็ แลนตัวลีน บ้านก็จะอยู่ติดกับ ป่าไม้ธรรมชาติจั่งซี้เลย มาทางนี้บ่โตบ่ได้ย้านหยังพี่น้องย้านแต่อย่างเดียวคือดินมันเจือนแฮง ขนาดเฮือนเราอยู่พีดินยังเจือนถึงนิดนึงล่ะ เป็นตาย้านเด้พี่น้องดินเจือนนี่ แล้วก็ฟ้าผ่าพี่น้องฟ้าผ่านี่มาทางหงสานี่อันตรายพี่น้องเอ้ยมีหลายกรณีกรณีแหละที่ถูกฟ้าผ่า คือกับเซียว แม่เซียวอ่า เซียวของอีพ่ออีแม่บ่าวโตนั่นแหละ ผู้ที่บ่าวโตเคยไป ขับรถฟอร์นำหั้นเมียลาวหั้นพี่น้องเอ้ยเมียลาวแม่เซียวหั้นก็ พากันมาเฮ็ดคิงอยู่แถวภูแลงนี่มาเฮ็ดให้คิงอยู่พีก็เลย อ่า ถูกฟ้าผ่าพี่น้องเอ้ย เลยถูกฟ้าผ่า ไปฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกรินพี่น้องเอ้ยได้ยินเขาเจ้าเล่าปันฟังฝนตกรินแล้วก็ น้ำมันเบิ่งคือสิท่วมแถวคิงก็เลยได้ไปขอดแถวคิงพอไปขอดละ โดนแล้วบ่ได้เห็นพ่อแม่บ่เห็นมาก็เลยไปตามหาเบิ่งแล้วเห็นว่า ถูกฟ้าผ่าแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าอันตรายบ่แม่นแต่กรกรณีเดียวคนนั้นมีหลายกรณีนี่คือกันที่ถูกฟ้าผ่าทางนี้ โอ้อันตรายคือกันพี่น้องเป็นแถวอันตรายกันเลย แล้วก็ดินก็มักเจือนนำ บรรยากาศตอนเช้านี่ถือว่าดีแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนก็กำลังมา มันก็บ่แม่นฝนใหญ่มันเป็นฝนรินเล็กๆน้อยๆซื่อแล้วก็ มาพร้อมกับหมอกนำถือว่าดีกันเลยถ้าจะไปต่อที่ภูแลงก็น่าจะคักแรงมันเป็นบรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศในฤดูฝน มีหมอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราน่าจะ ยังบ่ทันไปเทื่อเดี๋ยวรอท่าผู้สาว รอท่าน้องเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวถามเขาเจ้าว่าสิไปสวนหมากแตงเขาเจ้าบ่คันเขาเจ้าบ่ว่าบ่ไปเราก็จะไปต่อที่ภูแลง ไปรับชมเบิ่งวิวทางนั้นนำว่าจะเป็นจั่งใด กำลังไปไร่ไปสวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้า
อันเขา ตั้งกัน กลนเนาะพี่น้องเนาะเขา เอา กระสอบ ตั้งกลนไว้ อย่างน้อยก็บ่ให้หัวเปียก มาละนี่ล้างน้ำนี่
ກຳລັງປ້ອມໝາກແຕງເຮັດກິນຕອນເຊົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກິນຕອນເຊົ້າແລ້ວຈະໄປທາງໃດຕໍ່ນັ້ນກໍລໍຖ້າໄປເບິ່ງນำກັນວ່າຈະໄປທາງໃດ
ผู้บ่าวก็มานำกันนี่เด้สิไปซอกคนอื่นเฮ็ดหยัง
เมนูอาหารเมนูอาหารเช้าเฮากันนี่แหละนี่ตำบักแตงแกงหมูเจ้าเจ้าบ้านเพิ่นนั่นต้มสิต้มไก่ปันกินว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นต้มไก่เพิ่นว่าแล้วเฮาสิเฮ็ดอันนี้นำเมือดกันหลายๆอย่างโอ้เราเตรียมมาให้เลยนะนี่คุกก็เอาเหล้ามาให้แล้วนี่
คือมา
บ่เราบอกว่าอยู่ในหั้นมันนั่นมันกีดกันเราว่าแล้วก็มันมืดแด่
มันมืด
มาเปลืองไก่กันแล้ว
<laughs> บ่เฮาก็อุตส่าห์มาแบบบ่เปลืองเฮาก็ซื้ออันของกินมานำเด้เนาะแต่ว่าพระเจ้าก็อยากต้อนรับเขาเจ้าซะเขาเจ้าก็ได้
มีได้เหรอก็ไอ้เจ้า
หมักแตงพวก
อ๋อยังบ่พบขึ้น
เมื่อปลูกตามธรรมชาติมันก็เลยบ่มีบ่มีสารเคมีบ่มียาฆ่าหญ้าบ่มียาฉีดสมักแตงเนาะบ่มีปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยมันงามดีมันงาม
แม่แม่ชาชักแผลแม่ที่จินหยาแป้
บ่รู้ว่าเอง
<laughs> เสียงหัวเสียงหัวเพิ่น
ລະຫວ່າງສຳນຽງອັນມົ້ງຂຽວກັບມົ້ງທຳມະດາ
มงขาว
ມົ້ງຂາວ
ต่างกันนิดนึงสินะ
มงเขียวกับมงขาวนี่มงมงตัวใดอันใหญ่ใหญ่กว่ากันหลายกว่ากัน
มองเข้าไล่กว่า
มงขาวหลายกว่าเนาะ
อืมตอนนี้เขามองเห็นมองเที่ยวเศร้าเลย
มงเขี้ยวจะมีไล่อยู่เสียงขวาง
เออแม่น
เอ้ยเอ้ยฟังได้ยินเขาลมภาษามงเขี้ยวกัน
อยู่เชียงขวางตัว
อยู่เสียงขวาง
สังคมไล่เลย
เจ้าบ่อยากได้บ่ผู้เฒ่าเชียงขวางผู้เฒ่าตีเมียน่ะ <laughs> ผู้เฒ่าตีเมียได้บ่าวเชียงขวางน่ะ
<laughs> คืออันคือไอ้ค่อยเบิกนะ
ทรงผมตีเมียกับไทยเชียงขวางน่ะ
ตอนเข้าไปได้ตีเมียแล้วค่อยไปตักพ่อเนาะเอาพ่อส่งยังตามใจซะตอนนี้ไปแล้วพ่อยังส่งตีเมียจับเลย
ทรงตีเมียดังเลยเนาะ
อืม
ทรงทรงผมตีเมียน่ะทรงหางม้า
ไอ้ฟาร์มเป็นยาวดำ
ไอเป็นคนลาวดำนะกัน
เอาก็แน่คนดำดิ
อืม
เป็นน้องตัวสีดำหน้าก็ดำ
ดำทั้งเสื้อดำทั้งคน มันดาจะหน้าดำ
ดำทุกอย่าง
เธอด่าฉันเหรอฮะ
มันว่าว่าดำทุกอย่างเจ้านะ มีแต่หัวใจสีขาว
บัว อย่างอื่นให้กับข่าวได้ เที่ยวไอ้กับข่าวอยู่
อ้าวเขาพูดว่าดังใช่ปะ
โอเค
บ่ได้อยู่เฮือนเขาได้นี่
ไม่แคร์เว้ยวะ
ไม่เ
มาละเอาผู้นั่นน่ะพวกน้ำพิมพ์มาต้มตัวนี้ไหม
เออแม่เฮ็ดแม่
ผู้บ่แม่นอันนั้น
อาเมน หมดละ
พวกที่หมดนำเพื่อนตัวนั้นน่ะเพื่อนละ
ป้าเป็นตาแซ่บแล้ว
แซ่บวะ ไอ้เพิ่นเฮ็ดละแซ่บละ
อืมหอมขนาดเลย มีข้าวเหนียวด้วยเนาะคักอ่ะ
มันมันมีกลิ่นมักนาวเด้มันหอมน้ำเก๊กกลิ่นมักนาวเนี่ยเนาะ
อืมนั่นแหละ
น้ำลายแตกแล้วเนี่ย ได้กลิ่นมักนาวนี่กะ
<laughs>
ตอนมันสิเลี้ยงเราเขาบ่ฮู้จิตนำก้อนค่อยอันนั้นนะเขาเอามาห่อแล้วเขา เฮ็ดเลยละเลี้ยงมันน่ะ
ตัดผมอะ
ไหนจ้ะ
เออเอานั่นมาเนี่ยเอานี่ก็ได้นี่ มาเอามานี่
เอาเอาอ้างกันไปไว้ในเด้อ แล้วมันเนาะ
ลงก่อนเด้อบัดนี้ นี่เอาเข้าเบิ่งใกล้ๆเลยนี่
เป็นตาแซ่บขนาดเลย นี่ก็จะเป็นต้มไก่ แกงหมูพี่น้องประมาณนี้เลย อาหารเช้าของพวกเรา
มันค้างแล้ว
พี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน กินข้าวเช้าอิ่มแล้วไปไปทางใดต่อนั้นค่ะเราท้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องไงบางทีก็จะได้เดินทางกลับบ้าน ฝนก็ตกบ่อยู่บ่เซาเลย
อืม อืม ตัวนี้แซ่บตัวนี้
แซ่บเกลือดิ <laughs> ตัวนี้แซ่บแซ่บเกลือดิ
อืม
เนาะแซ่บเกลือเนาะ ตกตกใกล้แซ่บเกลือเนาะเพิ่น
อืม
<laughs>
กัด งับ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  งับงับงับ โอ้เสียงกินข้าวมาลาเนาะดังขนาดเลย
<laughs> ลองย้ำเสียงบูดูมาล่ะ
เป็นนี่ปะ
มักมักคนที่ลืมเฮ็ดน่ะมาเฮาเขาเจ้าบ่อยากเฮ็ดก็เป็นนะบางคนที่บ่เคยเฮ็ดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นก็
กินข้าวให้หมดกินไก่ให้หมดกินแกงให้หมดติ
อืม
เจ้าจึงเศร้าติ ยอมละเด้อเนี่ย
มาลามาลาเครื่องขาไก่ไว้เอาไว้กินคนเดียวมึงดิ โอ้โห <laughs> กินอ้าง โอ้เฮ็ดให้สิเลี้ยงไหวพี่น้องมึงดูนี่ครับไปเลี้ยงจักเดือนสองเดือนเลย กินเก่งซะเนาะ คนนี่
เบิ่งรถเด้อเด้อ
เอาเงินให้หลานสาวเนาะ
อ่ะ
À chứ ngam mà anh học chia
กันเลีย เออกันเลียมกะ
บ่เอาหลานสาวบ่ยอมเอาสี่สิบพันกีบ
มกะ
เอา
đi rồi sẽ
เอาเงินให้
โอ้ยจิสนน้อยอ่ะ
đi được đi nha,
เออกันเลีย
đi đi na,
เออกันเลีย
đi bọc
เอาอ่ะ
cá
แล้วก็
đi được bọc cho nó co
เออกันเลีย
ồ của
นี่ตื้อเราเราเขาด้านเนี่ย
อืมน้องมาลาก็ยังมีความเกรงใจอยู่เราก็ได้
lo lo là muốn mình gì để nó có
เห็นมาแนวนี้ก็ได้
เอาเงินให้ ย่าโอ้คือให้ย่าเอาเงินให้สัก
là tao tao có hay nó mà rồi mất hết bố có là có này cũng tao có cho mình có thằng con nó này con đừng nó
มันจะมั่วเกินป่ะ
ไม่ง่ายยั่วให้เอาเงิน
กันเลีย
<laughs> ต่างก็เคยเห็น <laughs> ยั่วให้หลานเอาเงิน
ลาเนาะ แม่
ยั่วให้หลานสาวเอาเงินนำ
เดี๋ยวเอาอะ
มาเธอหน้าเจ้าก็ให้เราหลายกว่าเก้าแหละเราให้เจ้าสับมีเธอหน้าเจ้ามาเจ้าให้เราหลายๆเราให้เจ้าสี่สิบเจ้าก็ให้เราสี่ล้าน <laughs>
เศร้าแล้วพี่นางเอ้ย ตกก็บ่แห้งละ ดำเล็กดำน้อยซื่อๆ
โอ้โหลูกนี้กันเนาะ
คันรถอื่นเขาบ่ได้แล้วจะตำ
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
ถูกออกไป
ไอ้เสียงของเขาอีหล่ะ แม่น
แม่นตัวตัว
หือ
แม่นบ่
แม่น โอ้
บ่เลย
นกอีสาน
ตัวหมู่บนตัวนะ
ทางมาที่ภูแลงพี่นางไง มาภูแลง นี่เลยภูแลงเมืองหงสา ทางขึ้นก็ถึงไปเลย เป็นครั้งแรกที่ไหนเป็นครั้งแรกของบอเตอร์ที่ได้มาฮอดจุดนี้ หมอก็ถือว่าคักเป็นยังไงให้ส่วนก็ถือว่าดีกันเลย โอ้โห ภูแลงเด้อพี่น้องภูแลงเมืองหงสา อูแรงเมืองหงสา คักแฮง บรรยากาศฝนตกเป็นไงใส่กลางร่มมาจังซี่ ฝนตกแฮง เอามาเป็นหน้าฝนก็ประมาณนี้เลย จะเป็นบ้านตั้งอยู่ตามกลางดอยอย่างซี้เป็นบรรยากาศในสวนหลายพี่น้องน่าจะเป็นชนเผ่า ลาวเทิง มาเฮ็ดสวนอยู่ทางนี้ อือหือ หมอกก็อยู่เทิงไปเลย ไปก็ลงไปนี่พี่น้องไป หาตุ๊บอยู่ทางนั้นพอโทเบิ่งส่งคือสิมีต่ออยู่พี่น้องทางนี้ป่าไม้ธรรมชาติที่ว่าอุดมสมบูรณ์ทางที่ระหว่างทางเข้ามาก็มีแต่ป่าไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่าสวยสวยงามกันเลย บรรยากาศดีแฮงเดี๋ยวก็สิไปต่อหรือว่าจะเดินทางกลับบ้านนั้นก็รอถ้าติดตามมาชมไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะไปทางใดต่อ อยู่เทิงก็จะเป็นบ้านอยู่เทิงแต่ว่าเรามาฮอดจุดนี้ก่อน เดี๋ยวชมวิวอีกทีก่อน หมอกก็ถือว่าหน้าเลยพี่น้องเอ้ยหมอกทางนั้นก็ถือว่าหน้ากันเลย ตัดภาพมาอีกทีเฮามาพัก YouTube นี่พี่น้องนี่ ไปตรงนี้นิดนึงคอยเดินทางก็ฝนมันตกแห้ง นี่บรรยากาศทางนอกฝนแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวนมักแตง สวนมักแตงปนกับไม้เขานำมักแตงที่เขาเจ้าเก็บไปกองค่ายก็อยู่ที่นี้เลย นี่เลย มักแตง เขาเจ้าปลูกเองขายเองเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นตัวกองหน้าบ่แม่นตัวกองดินกองตัวนี้ที่ตัวนั้นตัวหากบ่
น่าจะต่างหาก
เนาะ
อืม ทางนั้นก็กำลังดำนาพี่น้องเอ้ย
โอ้มีสูบน้อยอยู่หั่นบ่โต
เจ้าเฮ็ดนาทางนั้น
เออ
โอ้ บ่แม่นบ่อน้ำบ่ฮะ
เออบ่บ่น้ำแต่
แม่นบ่อน้ำ
บ่ไว้ตักน้ำเนาะ
อืม
โอ้น้องคนละอยู่เนาะ
บ้านปักเขียว แวะซื้อมักแตงก่อนพี่น้อง
ของป้าว่าอะไร
อันนี้เป็นสาว
เออ
นี้สามกอง
เออ เอากองใดดีเนาะ มีเงินอยู่สามสิบ
สามสิบแล้วส่งกอง
เอาตัวหนึ่งซาเอาตัวหนึ่งสิบเนาะ
ในช่วงของท่านสิก็ได้
บ่เลยนะ
บ่ได้บ่ โอ้ช่วงนี้หมักแตงหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
เอากล้องได้ป่ะ
หมักแตงหลายช่วงนี้ยามนี่เอากล่องนี้ก็ได้
ตรงนี้
อืม อันสวนหมักแตงผู้ใดอยู่หั่นน่ะตรงข้ามกับนาพวกนั้นน่ะ ก็เห็นค่อยแว่เบิ่งเมื่อกี้นี่ แตงล้วนๆเลยบ่มีอย่างอื่นเลย
อ๋อ
<laughs> หมักแตงหลายขนาดเลย
แล้วก็มีแต่มะเพ็ด <laughs>
โอเคได้มาแล้วนี่หมักแตงนี่เนาะ นี่หมักแตง หมักแตงกว่าเด้อนี่หมักแตงให้ แตงปลูกอยู่ให้อยู่สวนบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยล่ะ ปลูกแล้วมันก็งามเองง่ายเองงามเองเนาะ
ให้พี่น้องได้เวลาลากันแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องไง เดินทางกลับบ้านกันเลย
อ่ะกอดแม่เฒ่ากอดแม่ย่าด้วยท่าน เออ แล้วมาว่าจังมาเล่นน้ำเอก มาล่าสั่งล่าหมู่นะนี่ อ่ะกอดหมู่เด้อกอดด้วยกัน <laughs> ให้อีกแล้วมาลาด้วยอะไรมาลาให้อีกแล้ว <laughs> ไปไปแล้ว
ไปไปเลย
มื้อหน้าจังมาอีกมาเล่นไหม ไปบายบาย
หลังจากที่ว่าเรากลับมาแต่บ้านปากเพียวก็มา กิน ตำอยู่นี้ได้เรื่องค่อยกลับบ้านพี่น้องไง
แท้อันยองไว้ถึงบ่มีไผกล้าคีบได้คนให้มันเข้ากันมันจะคีบตัวได้ละคีบอันนี้นะ
เสร็จขนาดเลย
มันอาจจะมักบ่ใบอันนี้นะ
ตำตอน
มักดีว่ะ
หัวละพา
มัก กินกับห้อยแครงแซ่บ
หลังจากที่ว่าเรากลับบ้านก็มาแวะอยู่ที่นั่นนึงก่อนพี่น้องไง มาแวะ ที่เฮือนพี่น้องของมาลานี่เอง